ส่องลุคจากภาพถ่ายหน้ากระจกด้วยฝีมือการถ่ายภาพของน้องลิซ่าพร้อมคำนวณมูลค่าและรายละเอียดอื่นๆ คลิปนี้แอดจะพามาพูดถึงประเด็นหลังจากที่น้องลิซ่าได้มาอัปเดต IG Official ของน้องในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 โดยเป็นเซตภาพที่น้องถ่ายจากกล้องของน้องนั่นเอง ซึ่งจะได้รับความสนใจในไอเทมต่างๆ ที่ปรากฏในรูปถ่ายนี้จากแฟนๆ มากมาย แอดเลยจะพาเพื่อนๆ มาส่องลุค Paris Fashion Week นี้อีกครั้งพร้อมมาดูมูลค่าและรายละเอียดอื่นๆ ของทั้งสอง Total Look นี้กันค่ะ โดยภาพแรกเป็นภาพน้องลิซ่าใส่ชุดมินิเดรสสวมทับด้วยแจ็คเก็ตหนังสีดำ ลุคนี้มีรายละเอียดดังนี้เริ่มจากซีลีน โอเวอร์ไซส์ คาวบอยแจ็คเก็ตราคา 4,650 เหรียญหรือ 170,000 บาท มินิเดรสรูปดาวสีขาวพื้นดำจากรีดันราคา 395 เหรียญหรือ 14,000 บาท คอมมานโด ลักซชูรี่ ฮูดดี้ 128 เหรียญหรือ 4,600 บาท ที่หนีบผมจากลาไซอัมสีชมพู 475 เหรียญหรือ 16,000 บาท รองเท้าผ้าใบซีลีนสีขาวราคา 850 เหรียญหรือ 31,500 บาท โดนัทมัดผมผ้าไหมซีลีนสีเนวี่บลูย้อมขาวราคา 300 เหรียญหรือ 9,500 บาท ถุงเท้าสีขาวข้อยาวแถบดำจากซีลีน 110 เหรียญหรือ 4,500 บาท รวมแฟชั่นเซตนี้ทั้งหมด 6,908 เหรียญหรือประมาณ 250,100 บาท ภาพที่ 2 และ 3 นั้นชุดที่น้องใส่เป็นชุดเดียวกับที่ใส่เข้าไปชมแฟชั่นโชว์ของซีลีน ลุคนี้มีรายละเอียดดังนี้ bra top Triumph Matte Jersey จากซีลีน ประมาณ 243 เหรียญหรือ 11,000 บาท เข็มขัดหนังสีดำจากซีลีน 395 เหรียญหรือ 13,000 บาท แหวนวงที่ 1 ซีลีน Vignette Ring สีทอง 475 เหรียญหรือ 17,000 บาท และไอเทมที่สะดุดตาในภาพคือกล้องถ่ายรูปที่น้องถือมาถ่ายเซลฟี่จากหน้ากระจก เนื่องจากน้องติดสัญญาโทรศัพท์มือถืออยู่ทำให้ถ่ายจากกล้องมือถือไม่ได้ ลิซ่าก็ถ่ายจากกล้องถ่ายรูปไปเลยสิคะ สุด cool มาก โดยกล้องที่น้องถืออยู่นี้ค่ะ คือ Ricoh GR 3 Street Edition ราคา 1,199 เหรียญหรือ 39,990 แอดจะบอกว่ากล้องน้องลิซ่านี้มีเพียงแค่ 3,500 ตัวในโลกเท่านั้นนะคะ พรีเมียมสุดๆค่ะ ไอเทมที่ 2 เป็นสายคล้องกล้องถ่ายรูปจากซิงตริงราคา 49 เหรียญหรือ 1,800 ตอนแรกสายห้อยตัวสีแดงนี้เป็นคอลเลคชันวาเลนไทน์โซเอาไปเรียบร้อยแล้ว พอน้องลงรูปนี้หลายชั่วโมงต่อมาค่ะ ล่าสุดก็มีขายใหม่แล้วจ้า สุดจริงๆ และไอเทมสุดท้ายเป็นสายคล้องโทรศัพท์มือถือสติงริงเชือกถักสีน้ำตาลมีรูปหัวใจสีเขียวราคา 43.78 เหรียญหรือ 1,600 บาท รวม 3 ไอเทมนี้ราคา 1,292 เหรียญหรือ 13,390 บาท ซึ่งพอน้องลงรูปยังไม่ทันข้ามวันมีหลายไอเทมมากที่ทยอยขายหมดอีกแล้ว เรียกว่าแย่งกันซื้อยิ่งกว่ากดบัตรคอนอีกนะคะ แป๊บเดียวขายหมดเกลี้ยงไปเลยจ้า Queen of Sold Out ของจริงเลยนะคะ คนนี้ลูกสาวขายเก่งแฟนคลับก็รวยเวอร์ และนี่ค่ะก็เป็นมูลค่าและรายละเอียดจากเซตภาพที่น้องปล่อยออกมาจาก IG ที่แอดนำมาฝากค่ะ อย่างไรก็ตามแอดต้องขอขอบคุณข้อมูลราคา Total Look ของน้องลิซ่าทั้งหมดจาก Instagram Account Lisa Closet มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Lisa Closet IG นี้ได้เลย ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ